นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านหน้าชาลุงเชยนะครับอำเภอระโนด นี่ครับ อยู่เป็นสาขาสองใช่ไหมครับน้อง
ใช่ค่ะในสาขาสองค่ะ
อ๋อสาขาแรกมันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในบ้านค่ะ
อ๋อเป็นของน้องเองเป็นญาติญาติกันหรือยังไง
เป็นของเถ้าแก่ค่ะหนูเป็นลูกจ้างเขา
อ๋อก็คือเรามาช่วย
ช่วยขายค่ะ
รับ ช่วยขายเขาจ้างเราขาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้มันจะเลยปั๊มปตทมานะ
ใช่ค่ะเลยบ้านปตทมาค่ะ
กับปั๊มบางจากมา
ใช่ค่ะ
นี่ครับเปิดทุกวันไหมร้าน
เปิดทุกวันค่ะเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
อ๋อเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่มีเป็นอะไรอ๋ออันนี้
มีน้ำแข็งจานด้วยค่ะ
น้ำแข็งปั่นก็มีไม่ใช่น้ำแข็งใสนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็พวกชากาแฟเครื่องดื่ม
ค่ะ
พวกขนมก็มีเหมือนกันนะ
มีขนมด้วยค่ะ
นี่ครับ
ขนมถุงละสิบบาทค่ะ
อ๋อถุงละสิบเอง
ค่ะ
ด้านหน้านี่ก็สิบบาทอันนี้ก็สิบเองนะ
ค่ะ
นี่ครับได้เยอะมากครับสิบบาท เดี๋ยวพี่สั่งกาแฟเย็นไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะ
ได้ค่ะ
นี่ครับกาแฟเย็นแก้วหนึ่ง บรรยากาศที่ร้านหน้าชาลุงเชยครับ นี่ อ๋อตรงนี้ก็เป็นที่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 นั่งด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เป็นที่นั่งบาร์ค่ะ
อ๋อ อ๋อคล้ายๆบรรยากาศบาร์ <laughs> สบายดีนี่ครับ
ใช่
นี่ นี่ครับขนมห่อละสิบบาท อ๋อสิบบาทนี่มีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่างค่ะ
นี่ครับ น้ำแข็งใสก็มีหลายไส้
ใส่ได้ครบเลยค่ะน้ำแข็งใส
อ๋อเริ่มต้นที่แก้วละเท่าไหร่ครับน้ำแข็งใส
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อยี่สิบเอง
ค่ะ
ใส่ได้ครบทุกไส้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ เฮ้ยคนขายชื่อน้องอะไรลืมถาม
ชื่อขวัญค่ะ
อ๋อน้องฝันนะแต่ว่าร้านชาลุงเชย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศที่ร้าน อ๋อมันอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดอะไรนะวัดหัว
วัดหัวถินค่ะ
วัดหัวหิน
หัวถิน
อ๋อวัดหัวถิน
ค่ะ
อ๋อร้านจะอยู่ตรงข้ามวัดหัวถินนะ
ใช่ค่ะ
เยื้องๆกัน อ่าเดี๋ยวพี่ชิมอ่าเจาะเจาะหลอดได้นะเดี๋ยวพี่ชิมดู
ได้ค่ะ
นี่ครับ อ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ได้ค่ะ
ที่นั่ง
ค่ะ
อืมแก้วนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ยี่สิบบาทเอง
ค่ะ
โอ้ทำสวยนะ
ใช่ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วนะ
มีแค่สองสาขาค่ะ
สอง อ๋อสองสาขานี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนี่ครับตอนนี้ได้มาแล้วครับเป็นกาแฟหวานน้อยครับที่ที่สั่งไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ อืมอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นกกวนนี่ขายมานานนะยังร้านนี้
สาขาสองเพิ่งเปิดได้ประมาณสามเดือนค่ะ
อ๋อก็ร้านสวยเป็นจุดเด่น
ใช่ค่ะ ลูกค้าติดเยอะแล้วค่ะตอนนี้
นี่ครับอร่อยจริงๆร้านก็สวยดีครับ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีรกรุงรังเลยนะ นี่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวพอโควิดซาก็อาจจะเพิ่มที่นั่งนะเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ว่าบรรยากาศนั่งกินที่ร้านก็สบายดี นี่ครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะใครทางผ่านไปสงขลา
ทางผ่านได้ค่ะแวะได้ค่ะ
ฝั่งไปสงขลาเปิดร้านทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดร้านทุกวันค่ะเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงค่ะ
อ๋อชาลุงเชยสาขาสอง
สาขาสองค่ะ
เลยปั๊มปตทกับบางจากมา
ใช่ค่ะ
โอเคครับแวะมาอุดหนุนกันได้ครับ
ขอบคุณค่ะ